สวัสดีครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ มาอยู่ที่สกาดกรีนทีนะครับ อยู่ที่หมู่บ้านสกาดใต้นะครับ เลี้ยวขวาทางเข้ามา <coughs> เลี้ยวขวาเข้ามาทางโรงเรียนประถมบ้านสกาดนะครับ ก่อนจะถึงโรงเรียนประถมบ้านสกาดจะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ จะมีป้ายบอก ติดทางอยู่นะครับ ติดตามทางอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปชมภายในห้องพักนะ ซึ่งที่พักสกาดกรีนทีบ้านสกาดใต้แห่งนี้จะอยู่ บนชั้น2นะครับ จะมี3ห้องด้วยกันนะครับ ห้องใหญ่นี่จะนอนได้ประมาณ4ท่านนะครับ ห้องใหญ่นี่สามารถนอนได้4ท่านนะครับ ห้องเล็กนี้นอนได้3ท่านนะครับ หากนักท่องเที่ยวมากัน3คนที่พักก็สามารถมี เจ้าของที่พักก็สามารถจัดเตียงเสริมให้ได้นะครับ หากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ขึ้นมาพักที่หมู่บ้านสกาดนะครับ มาพักที่สกาดกรีนทีเนาะหากนักท่องเที่ยวอยาก จะได้พวกสินค้าพื้นถิ่นเนาะพวกมะแขว่นพวกชาเขียว หรือว่าพวกเมี่ยงก็สามารถบอกเจ้าของที่พักเนาะสามารถจัดหาให้ได้นะครับ ตอนเช้าก็จะมีชาเนาะ
ค่ะมีชา
ชื่อชาอับสำเนาะ
ใช่ค่ะชาอัสสัม
เป็นครับเป็นชาของหมู่บ้านสกาดนี่นะผลิตเนาะเป็นชา ที่ผสมกับสมุนไพรเนาะหลายชนิดนะครับ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
จะมีสีชมพูเนาะพี่เนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นี่นะครับ
ตอนเช้าจะมีชาสีชมพูเสิร์ฟกับกาแฟดริป
กาแฟดริปสดเนาะพี่เนาะกาแฟสด
ใช่
ที่สกาดกรีนทีแห่งนี้นะครับ ก็จะมีอาหารเช้ากับอาหารเย็นนะจะเป็นอาหารขันโตกนะครับสำหรับบริการนักท่องเที่ยวจะเป็นพวกน้ำพริกหนุ่มอะไรพวกนี้เนาะ
ใช่ ใช่ค่ะน้ำพริกหนุ่มน้ำพริกอ่อง
น้ำพริกอ่อง
ฟักแม้วผัดไข่
ฟักแมวผัดไข่นะครับ
เป็นอาหารพื้นบ้านของที่นี่เลย
ครับหรือว่าจะทานเป็นหมูกระทะเนาะก็สามารถหรือว่าเครื่องดื่มก็สามารถ
ใช่ค่ะ เปลี่ยนเมนูได้อย่างเงี้ยค่ะ
ติดต่อเนาะกับทางเจ้าของที่พักได้นะครับ
ได้
หากนักท่องเที่ยวนะครับ อยากจะ ขึ้นมาที่บ้านสกาดนะครับแล้วยังไม่มีที่พักนะครับ ก็ขอเชิญชวนมาพักที่สกาดกรีนทีนะครับ หรือโทรมาสั่งจองล่วงหน้าเนาะเบอร์โทรติดต่อครับ
ได้ เบอร์081ค่ะ
081 ครับ
034
034
7317
7317 นะครับ